มาถึงข่าวที่4นะเรื่องราวที่4ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผมมองว่า หลายๆประเทศอาจจะต้องมาทบทวนนะแล้วก็ลองคิดถึงหลักการนี้นะครับทางนิวซีแลนด์นะครับมีการ ผ่อนปรนวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวอนุญาตนะให้นักท่องเที่ยวสามารถทำงานได้แต่เป็นการทำงานแบบทางไกลคืออย่างนี้หลายคนอาจจะงงว่าทำไมอ่ะไปเที่ยวแล้วทำงานทางไกลแล้วยังไง คือ <coughs> ถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานใช่ไหมคุณท่องเที่ยวคุณได้วีซ่าเป็นท่องเที่ยวแต่คุณไปทำงานคุณจะผิด ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานข้ามชาติหรือว่า เขาเรียกว่าออนไลน์มาทำก็ตามมันจะนับว่าคุณทำงานอยู่ในประเทศเขาถ้าเกินวันเนี่ย เขาอ่ะหรือว่าพนักหรือคนเหล่านั้นเนี่ยจะจำเป็นจะต้องเสียภาษีนะครับเสียภาษีให้กับประเทศนั้นๆนะแต่ว่าทางนิวซีแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นนะเขามองว่า มันมีเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า Digital Nomad ก็คือเทรนด์การทำงานแบบ ยุคใหม่แล้วกันก็แค่ขอให้มีสถานที่กับมีอินเทอร์เน็ตแรงๆเนี่ยฉันก็สามารถจะทำงานได้แล้วนะ เรื่องราวแบบนี้แหละครับมันก็เลยทำให้หลายๆประเทศพยายามอำนวยความสะดวกเหล่านี้เพื่อดึงดูดคนกลุ่มนี้เข้ามาล่าสุดนะครับทางนิวซีแลนด์ก็ผ่อนปรนครับว่าวีซ่าสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถทำงานระยะไกลได้ขณะที่พำนักอยู่ในนิวซีแลนด์ก็แปลว่าคุณมาอยู่นิวซีแลนด์ทำงานสัก3เดือน6เดือนเงี้ย <coughs> ก็ไม่ต้องเสียภาษีไงนะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะให้เข้าได้สูงสุดแค่90วันนะครับต่อหนึ่งครั้งที่เข้าไปนะก็ตั้งเป้าที่จะดึงดูดพนักงานกลุ่ม IT แล้วก็โดยเฉพาะ ชาวอาเซียนแล้วก็คนอเมริกาซึ่งมีแรงงานทักษะค่อนข้างสูงครับหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็พลิกฟื้นเศรษฐกิจที่ถดถอยด้วยนะทางด้านคุณคริสโตเฟอร์ลุกซันนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เนี่ยก็ออกมาพูดว่า ภาครัฐเนี่ยจะจัดตั้งศูนย์รวมบริการครบวงจรที่เรียกว่า Invest New Zealand เพื่อสนับสนุนการลงทุนจาก โดยตรงจากต่างประเทศนะขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจให้เร็วมากขึ้นโดยเชื่อว่ากฎใหม่ของวีซ่าฉบับนี้นะจะช่วยให้ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยกลายเป็น พื้นที่ที่คนเก่งทั่วโลกอยากจะมาทำงานด้วยเพราะรัฐบาลเนี่ยต้องการให้คนร่ำรวยและมีความสามารถเดินทางมาที่นิวซีแลนด์ครับ <coughs> ถ้าเทียบนะครับว่านักท่องเที่ยวประเภทอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ากลุ่มคน เหล่านี้ที่เรียกว่า Digital Nomad เนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้เงินแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในที่ที่อำนวยความสะดวกมากๆมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็รวมไปถึง ได้ประโยชน์ทางด้านภาษีด้วยนะกฎหมายวีซ่าเนี่ยก็จะปรับปรุงแล้วก็มีผลใช้ทันทีในปีนี้เลยนะครับ โดยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอยู่ได้90วันอย่างที่ผมเล่าไปนะแล้วก็ จะมีข้อแม้ครับว่าจะต้องเป็นการทำงานระยะไกลกับบริษัทในต่างประเทศเท่านั้นนะไม่อนุญาตนะสำหรับ <coughs> คนที่เป็น คน local หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในประเทศอยู่แล้วแล้ว ทำงานเขาเรียกว่า work from home อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าไม่นับรวมนะก็ต้องไปขอวีซ่าให้ถูกต้องแล้วกันนะอันนี้รับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยแล้วกันเนาะ เหตุผลที่นิวซีแลนด์เขามองว่าเขาน่าจะเป็นแหล่งดึงดูดได้ดีนะเขาก็มองถึงวิถีชีวิตของเขาที่มันอำนวยความสะดวกความแรงของ Wi-Fi นู่นนี่นั่นนะซึ่งก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่เป็น Digital Nomad นะแต่ที่สำคัญครับเขาบอกว่ารายได้ของนักท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็นรายได้อันดับ2ของนิวซีแลนด์เลยนะสร้างรายได้กว่า 11,000 ล้านดอลลาร์ นิวซีแลนด์นะหรือราวๆ 200,000 ล้านบาทนะก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาครับเพราะว่าทางเศรษฐกิจของนิวซีแลนด์เองก็ประสบปัญหาอย่างหนักครับในเรื่องของ <coughs> เขาเรียกว่าสภาวะถดถอยนะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่มัน เขาเรียกว่าสูงแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่สูงไปด้วยนะมันก็เลยทำให้ประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการรายได้จากกลุ่มใหม่ๆแล้วกันก็มองว่า กลุ่มคนนี้น่าจะเข้ามาตอบโจทย์นะ จริงๆในประเทศไทยก็น่าสนใจนะผมเริ่มเห็นหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของกิจการที่เป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตต้องแรงครับ Facility ในห้องต้องดีครับปลั๊กเสียบชาร์จอะไรเงี้ยต้องเยอะเพราะว่ากลุ่ม Digital Nomad เนี่ยเขามาเช่าทีนึงเนี่ย15 วันถึงเดือนนึงเลยนะก็เป็นการที่เขาจะ secure เรื่องของ ห้องได้ไงว่าเฮ้ยเขาปล่อยห้องได้เยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เข้าใจตัวของลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ